สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้ เลข วันเสาร์เลขอะไรก็ จัดไปได้เลย แล้วเราจะมาสอนวิธีการจับวินเป็นยังไง นะคะเพื่อทุกคน คนไหนรู้แล้วก็ไม่เป็นไร คนไหนไม่รู้ก็ต้องดูนะคะ วิธีการ จับวินนะคะ เขาเรียกจับวินนะ เขาเรียกวินนะคะ วินกันนะคะ อันนี้เราจะให้วันนี้ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ย ตัวอย่างนะคะ แต่เลขนี้จริงนะ เลขนี้จริงแต่เราสอนวิธีการจับวินด้วย นะคะ วันนี้ นี่เลยค่ะ6 3 8 5 4 1เราจะเขียนว่าวินนะคะ เขียนว่าวินนี้ก็คือ เราจะจับให้ดูนะคะ จับง่ายๆ บางคนบอกว่าจับไม่เป็นไม่ยากเลยนะคะ ตั้งไปเลย6 3 6 8 6 5ไล่มาเรื่อยๆนะคะ6 4 6 1นะคะ แถวแรกได้ไปแล้ว มาต่อแถว2 3 8 3 5 3 4 3 1นะคะ นี่คือการจับบินนะคะ ต่อไปก็8นะคะ ไล่ไปที่8 8 5 8 4 8 1นะคะ ต่อไปก็ไล่ไปที่5 5 4 5 1 4 1นี่คือการจับวินนะคะ จับวิน6ตัวจะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15ชุดนะคะ ถ้า6ตัวจะได้15ชุด15ชุดเลขนะคะ15ชุดก็คือ15คู่นี่เองนะคะ ตัวนี้นะคะวิธีการจับวินนะคะ วิธีการจับวินวินกัน6ชุด นะคะ วินกัน6ชุดนะคะ วันนี้เราจะมาเลขนี้แหละนะคะ เราจะดึงเด่นให้เราสอนให้แล้วเนี่ยเราจะมาดึงเด่นให้เลย ตัวนี้คือตัวนี้เลขวันนี้นะคะ ดึงเด่นเราให้ไปเลยนะคะ4ชุดก่อนนะคะ เด่นของเราวันนี้มันมา6 8 5 1นะคะ 4ชุด ตัวไหนที่เป็น6 8 5 1เราก็ดึงออกมา6นะคะ8 5 1เราก็วินถ้าเราเขียนว่านี่ก็วินกันนะคะ เราว่าเด่นตัวนี้ดึงเด่นมาเราได้แค่นี้ เราได้แค่นี้แหละเราก็มาวินกันอีกนะคะนี่คือเลขเด่นนะคะ6 8 6 5 6 1นะคะ8 5 8 1แล้วก็5 1นี่วินกันนะคะเนี่ยมันวินกัน ตรงนี้วินกัน4ชุด เลข4ชุดจะได้ออกมา6ชุด6คู่นะคะ6ชุด6คู่นะคะ4ชุดวินกันออกมา6คู่นะคะ ถ้า6เลขวินกัน15คู่ นี้จะได้6คู่นะคะ6ชุด6ชุดเท่ากับ6คู่นะคะ เนี่ย วิธีการจับวินนะคะ ดูนะคะ วันนี้ก็เด่นเราให้นี้เลยนะคะ4ชุด ถ้าใครจะ กันก็15ชุดไปเลยนะคะวันนี้ เรามาดูกันหลังหวยออกนะคะ ใครจะได้เลข สายรูดนะคะวันนี้ สายรูดเราให้นะคะวันนี้ สายรูดวันนี้มีความรู้นิดนึงนะคะวิธีการจับวินนะคะ สายรูดเราให้ไปเลยนะคะวันนี้8นะคะรอง8รอง5นะคะ8รอง5ตัวนี้1เลย เด่นๆเลยนะคะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ เฮงๆรวยด้วยวิธีการจับวินเราจับให้แล้วค่ะ การพนันมีความเสี่ยงโปรดใช้พิจารณญาณ ในการรับชมนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามบ๊ายบาย